สำหรับสุดหล่อคนไหนนะที่กำลังมองหาร้านกด game pass ราคาดีนะครับผมขอแนะนำนะครับร้าน Fz Shop นะครับร้านสุดโหดนะครับรับจบทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่อง Roblox นะครับไม่ว่าจะกด game pass rate หกนะครับ map Blue Lock Rivals นะครับหรือว่า map Anime Adventure นะครับหรือจะกด game pass map Blox Fruits นะครับหรือไม่ก็ผลปีศาจ map Blox Fruits นะครับโอ้โหคือแบบว่ามีครบทุกอย่างเลยนะครับใครสนใจนะครับลิงก์เพจ Facebook ใต้คลิปนะครับกับลิงก์เว็บนะครับ ตอบไวสะดวกรวดเร็วโอ้โหร้านสุดโหดนั่นแหละทุกคนอย่าลืมไปตามกันนะไปละสวัสดีสุดหล่อโอป้าทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ ReFlexz นะครับแล้วเราก็อยู่กันใน map Blue Lock Rivals อีกเช่นเคยนะ วันนี้นะไม่ใช่วันนี้เดียวมันได้อัปเดต Don Lorenzo เข้ามานะคือตัวละครใหม่นะแต่ผมไม่ดู นี่นะผมเป็นระดับ world class นะครับแบบว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะขี้โกงเลยอะคือแบบว่าท่าแม่งสารพัดจัดอะมี สามสี่ ท่าเลยนะครับแล้วคนดูดิผมมี lucky spin อยู่สามร้อยอันนะผมสุ่มกว่าจะได้คือ ผมใช้ lucky spin เป็นร้อยห้าสิบอันกว่าจะได้โลเรนโซอะแม่งโคตรเกลือไอ้เหี้ยแต่ในที่สุดนะครับ <laughs> ผมก็ได้มันมานะครับ Don Lorenzo บักแคลเหลืองนะครับไอสัตว์กูนึกว่าทาวิสกอตเมื่อหลายปีก่อนไอ้เหี้ยนั่นแหละได้ข่าวว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวจากมังงะนะครับเขาบอกว่าเป็นกองหลังแบบว่ากองหลังฟันทองใส่กริลอะไรเงี้ยคือแบบว่าแม่งค่อนข้างที่จะรุ่นใหญ่ FiveM จัด แล้วคือผมไปทำการคิดได้นะวิธีเกณฑ์คนด้วย Don Lorenzo นะก็คือมันจะมีท่านึงนะเป็นท่าหม่งนะครับคือเราจะเอามาเป็นเกณฑ์คนนะแบบว่าเราจะหม่งแบบประตูฝั่งเราอะเฮ้ยประตูฝั่งตรงข้ามนะคือแบบเพื่อนเรายิงไปปุ๊บแล้วเราหม่งออกเลยอะคือแบบว่าโคตรเลื้อนนะง่ายๆเฮียโคตรระยำเลยดัด ผมแสดงให้ดูเลยนะครับมาเลยเดี๋ยวเราเข้าทีมนี้เลยไหนทีมไหนจะโดนกูอ้าวไอ้เหี้ยเราโดนเลยเหรอวะ โอ้รีบเกิน เฮ้ยทุกคนทุกคนได้แล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วทุกคนมันจะยิงมันจะยิงมันจะยิง ยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลย ยิงมาเลย let's go นี่ไงเอ้ยเฮ้ย
ขอโทษเด้ออามาไน ตอนนี้เฮาบ่ได้ซังไผหรือเครียดให้ไผเพื่อโตเลย แล้วก็บ่ได้โกรธแค้นผู้ใดนำ ตอนนี้แค่รู้สึกว่า มันจังแม่นรู้สึกสบาย และรู้สึกมีแฮงอีหลี อามาไนขอให้โตไปสู่สุคติเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิใส่บาตรไปให้
โอ้โหไอ้เหี้ยโปลงไอ้สัตว์ โอ้ราชาโปไอ้เหี้ยกูเจอราชาโปอีกแล้วโอ้ยายเซิร์ฟยายเซิร์ฟทุกคนยายเซิร์ฟ หมาผมกองหน้าทีมเราหลุดมาแล้วนะครับแม่งกำลังไปหน้าประตูละชิบหายละอย่างนี้ผมต้องทำการป้องกัน ยิงมาเลยเพื่อน ฟึบมงอุ้ยเชี่ยไม่โดนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเพื่อนเซฟได้สวยเพื่อนที่อะไรไม่ใช่เพื่อนคนละทีมนี่หว่า หมาผมแล้วเขาเอ้ยเสียบอลเสียบอลยิงมาเพื่อนมงไปแล้วตรงนี้เอ้ยบินบินเอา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 ฮอขึ้นบินไอ้เหี้ยฮอขึ้นบินเฉย รั่วเลยเหี้ยบินได้ไงวะไอ้สัตว์กูจะหลุดกับเกมเป็นไงงงงงงงเฮ้ยเฮ้ยเป็นพิมพ์อะไรวะ อะไรเพื่ออะไรเฮ้ยคนไทยคนไทยอ้าวโดนนะคนไทยอะไรวะเพื่ออะไรหรอเดี๋ยวโดนนะกูบอกเลย เดี๋ยวรู้มือทำไปทำไมเฉยเอาเอา เอ้ย อะไรเนี่ยเพื่อนเพราะมึงกูโดนเลยโอ้โหโทษเพื่อนโทษเพื่อนโอ้โหกูแค่มงพลาดนิดเดียวเองไงเฮ้ยเอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจเพื่อนมึงก็รู้
ไม่ตั้งใจเพื่อนมึงก็รู้ไม่ตั้งใจเพื่อนมึงก็รู้
กูไม่ได้ตั้งใจเพื่อนมึงก็รู้กูไม่ได้ตั้งใจเพื่อนมึงก็รู้
กูไม่ได้ตั้งใจเพื่อนมึงก็รู้กูไม่ได้ตั้งใจเพื่อนมึงก็รู้
อุ้ยเอาโอ้เสียบอล โอ้เพื่อนไปเลยเพื่อนขึ้นหน้าไปขึ้นหน้าไปเดี๋ยวกูมงให้เพื่อนเดี๋ยวกูดูดูประตูให้เรื่อยเลยเฮ้ยแล้วมึงทำเหี้ยน่ะเอาเอาแล้วจ้องหน้ากูเฉยมองหน้าหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ยมึงส่งเหี้ยเนี่ยเพื่อนอ่ะแล้วยิงมาดิมึงยิงมาดิเอายิงมาแล้วกูก็มงไปดิ ไอ้เหี้ยโคตรล้มมวยเลยเหี้ยทีมตรงข้ามไอ้สัสไอ้เหี้ยโคตรตัวตลกจัดกูเฮ้ยอะไรเนี่ยเพื่อนมึงอีกแล้วกูว่าแปลกๆ <laughs> ชิบหายแล้วแม่งเริ่มรู้ตัวนะครับโทษโทษมงผิดนี่ไงอ่ะเฮ้ยแล้วใครด่าคุณเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกคนเหรอวะล้มมวยจัดควย ไอ้เหี้ยมึงด่ากูเกินไปเพื่อน อะไรวะหงุดหงิดอะไรของมันวะเหี้ยสงสัยบ้าอะไรเหี้ยโอ้โหบ้าจัดไอ้เหี้ยเล่นเกมเยอะไงเอ้ยแม่งมาละชิบหายละทีนี้ผมรอมงเลยเฮ้ยโอ้โหไม่เข้าไงแล้วกูแย่งบอลเอ้ยไม่ได้วะเอ้ยมันมั่วอะไรตรงนี้เนี่ยมั่วจัดอ่ะเอ้ยมันจะยิงมันจะยิงมาดิมาดิมาดิเอ้ยมันโยกมันโยกมึงยิงมาดิมึงยิงมานี่ไงกูใส่เลยไม่พูดเยอะบอลไปอีกฟากเลยเหี้ยกูจะหลุดไอ้เหี้ยโคตรตัวตลกอ่ะไอ้เหี้ยโคตรล้มมวยจัดอ่ะไม่พิมพ์ฮะเลยเหี้ยรั่วเลยแบบแล้วเจอกูพิมพ์แก้ตัวเลยเหี้ยอ้าวอ้าวนึกว่าประตูฝั่งเรา โทษโทษไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก้ตัวแบบส้นตีนจัดอะไอ้สัส
A few minutes later.
นั่นไงเรียบร้อยเลยทีมแพ้เลยเฮียไม่ต้องแปลกใจเพราะใครสัตว์ทีมแพ้เพราะกูเนี่ยแหละเฮียตัวล้มมวยชั้นดีเฮียจะรั่วเลยสัตว์ เฮียหลุดเลย อะไรเนี่ยอยากกวนตีนไปเลยเอ้าเฮียยูทูบเบอร์ชื่อดังด่ากูเฉย content creator คิซุเนะจาก Blox Fruits นะครับ ฝั่งเราไรมันมันพิมพ์เฮียอะไรของมันวะสงสัยเริ่มบ้าอะไรเฮีย เดี๋ยวกูพิมพ์ตอบตอบกลับเลยตามนั้นไอสัตว์ไม่รู้จะตอบอะไรนะแม่งพิมพ์ไม่รู้เรื่องฝั่งเราอะไรแม่งไม่รู้โอ้โห ไอคนทรยศอย่าเข้าทีมกูโอ้โหทรยศเฉย ไอ้ครูองค์อือหือขึ้นเลยด่ากูครูองค์ไอสัตว์แล้วองค์กูลงเลยไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูไอ้เหี้ย แล้วกูจ่ายบอลไปเลยไม่พูดเยอะไอ้เหี้ยกูใจกว้างจ่ายปุ๊บแล้วกูไปรอหน้าประตูเลยมึงยิงมาดิมึงยิงมาดิไอ้สัตว์กูดักรอเลยยิ่งกว่าแก๊งมาเฟียขายานะครับ ดักรอเฝ้าประตูเหมือนหมาเฝ้าหน้าเซเว่นเอ้า ไอ้ชิดผมมงไม่โดนทุกคนเมื่อกี้โอ้โหจบเลยโอ้โหกูเห็นนะเฮ้ยเพื่อนไม่เห็นไม่เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้พลาดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยเพื่อน กูเห็นนะเฉยเลยเฮียรั่วเลยมึงจะทำอะไรอ่ะหลุดเลยเฮียแม่งเห็นกูได้ไงวะไอ้เฮียหม่งพลาดไอ้สัตว์รั่วเลย เล่นดีๆดิโอ้โห เออว่ะเฮียขอว่ะอืมแล้วขอร้องกูงี้โอ้ เออว่ะทุกคนแม่งก็น่าคิดนะเว้ย ยูทูบเบอร์คนอื่นแม่งเอาตัวนี้ไปเล่นไปโชว์ skill ไปโชว์โหดให้คนดูเห็นไอ้เหี้ยแต่ดูช่อง ReFlexz ไอ้สัสช่องสถุนช่องกินเกียนไอ้เหี้ยเอาตัวไปแกล้งคนอื่นไอ้เหี้ย ทำไมกูแม่งสวะจังวะไอ้เหี้ยรู้สึกผิดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหรือว่าผมควรจะหยุดทำอย่างนี้ดีวะโอ้โหผมว่าผมหยุดดีกว่าวะเฮ้ยอันนั้นมันเสียงอะไรนะ
ฉันนี่คือเสียงของปีศาจในตัวแก ReFlexz ชื่อว่าอันทะ ฉันไม่มีทางที่หยุดทำชั่วได้หรอกเจ้าบ้าเอ้ยเพราะฉะนั้นจงทำชั่วต่อไปซะ ReFlexz
จงฟังเสียงหัวใจตัวเอง
และลงมือทำมันโดยไม่ต้อง
สนใจคำพูดของคนอื่น
จากเทพเจ้าลิฟิ
โหลเพื่อนจังหวะนี้หลุดเดี่ยวมาสองคนเพื่อนยังไงเพื่อนยังไงเปิดไปเพื่อนเปิดมาเดี๋ยวเราโมงเองเพื่อน โมงเข้าประตูปุ๊บเออ เออโทษทีเพื่อนเมื่อกี้ไม่เล็งอ่ะเพื่อนโทษทีว่ะ
A few minutes later.
เดี๋ยวรู้เลยโอ้โห อยากรู้อ่ะ มึงทำแบบนี้กับกูก่อนนะ อีอีเลยมึงจัดอะกูอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้ทรยศโอ้โห กูโทรทัศน์ไอ้สัตว์ไม่ใช่ทรยศไอ้เหี้ยโคตรกวนตีนอะกูอะไอ้เหี้ยอยากโดนส้นตีนจัดอะ ไอเวนไม่ไหวแล้วว่ะ นิสัยซกมกจัดฮะ มึงด่าแรงเกินนิสัยซกมกโอ้โหกูขึ้นเลย กูไม่เคยเสียน้ำตากับเหตุการณ์อะไรทั้งนั้นเลยเพื่อนกูพูดจริงกูคือ ReFlexz นะเว้ย
ผมขอโทษจริงๆครับ map Blue Lock ช่วยปลดแบนผมหน่อยนะครับ ผมคราวหน้าผมจะไม่เล่นโปรแล้ว TikTok ช่วยดันขึ้น feed ให้ map Blue Lock ได้เห็นผมด้วยครับ ผมขอร้องเถอะผม map Blue Lock เป็น map ในดวงใจของผม TikTok ดันขึ้น feed เพื่อช่วยให้ผมได้เล่น map Blue Lock อีกครั้ง ได้ไหม ผมอยากเล่น map Blue Lock อีกครั้ง อยากกลับไปเล่น ไม่มี map อะไรที่ช่วยผมได้ ผมชอบเล่น map Blue Lock ที่สุดแล้ว
วงการบอลเขาจ้างมึงเท่าไหร่วะโอ้โหไอ้เหี้ยเขาไม่ได้จ้างกูทำให้ฟรีทำไมทำด้วยใจ นี่แล้วกูพิมพ์เลยเขาจ้างกูสามร้อยบาทเหี้ยรั่วเลย
Come on, Coco, man. You already lost your legs. What are you doing? Yo, come back! Man, I swear, nothing's stopping him. He's still stepping with no legs.
เอโยเอโยเฮ้ยมันยิงแล้วมันยิงแล้วเออเรียบร้อยเลยเหี้ยโดนเลยนะผม โอ้แล้วแม่งเต้นท่ากำนำสไตล์ใส่กูอีกโอ้โหเดี๋ยวเจอกูแก้มือไอ้สัตว์ เอ้ยมันได้เขี่ยทุกคนมันได้เขี่ยมันได้เขี่ย เฮ้ยมันล็อกอะไรวะเฮ้ยมันเร็วเกินมันเร็วกิมิยะเร็วจัดอ่ะโอ้โหเราไปรอเลยกูไปรอหน้าโกเลยเดี๋ยวเจอกูพม่าเฮียเดี๋ยวเจอกูเคลียร์ นี่ ไอ้เหี้ยโคตรโกไอ้แบบบันคืนแป๊บ ฟึบเอ้า ไอ้สัตว์แม่งหลอกล้อหลอกกูเฮีย เฮ้ยมันยืนค้างเลยว่ะทุกคนมันยืนค้างเลยว่ะอะไรเนี่ย พิมพ์ว่าอะไรวะ อะไรเนี่ยโอ้โห ขอให้มึงชีวิตมึงไม่เจริญไอ้คนทรยศเอ้ยมึงด่าแรงเกินทรยศไร้ชีวิตไม่เจริญโอ้สาบแช่งกันเลยอ่ะเพื่อนโอ้โห เล่นกับความพยายาม ไอเวนโอ้โหเชี่ยเขาเดือดจัดเลยทุกคน เชี่ยแม่งเดือดจัดเลยสัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกดออกเกมไปเลยไอ้สัตว์ควยแม่งควยไม่ให้กูด่าคืนด้วยไอ้เหี้ยโคตรมึนโอ้โห
Feeling love and it's making her hazy. Uh, I know that she feeling it crazy.